ถูกถูกถูกไหมวะกำไร20ป่ะวะหุยดีงามว่ะ อันนี้ไม่น่าได้แล้ว โอ๊ยมันไม่ตรงปกอ่ะ กูนึกว่ากูไปบิณฑบาตอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอีกแล้วกับคลิป Unbox คลิปนี้นะคะเราจะมา unbox นะคะเสื้อผ้าทั้งหมดทั้งมวลที่เราช้อปปิ้งมาจาก Shopee นะคะอันนี้คือ no sponsor นะคะซื้อเองแกะกล่อง review เองตั้ง budget ให้ตัวเองว่าตัวละไม่เลย300 บาทนะคะก็ได้มาทั้งหมดทั้งมวลแตรโอ้ยหนักเลยว่ะเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูแล้วก็จะมาแนะนำว่าบางทีคือซื้อเสื้อราคาถูกมาก็ไม่จำเป็นต้องใส่รอบเดียวบางทีเราอาจจะเอาไป mix and match นู่นนี่นั่นได้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในนี้จะมีอะไรบ้างคือแต่ละตัวถูกไม่ไหวแล้วถูกแบบถูกถูกไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าแล้วก็อย่าลืมว่าก่อนดูก็จะต้องทำไม กดไลค์ร้านแรกตริงได้มา3ชิ้นนี้นะคะจะเป็นกางเกงยีนแล้วก็จะเป็นชุดนอนเดี๋ยวจะมาแกะแต่ละอันให้ดูสำหรับร้านนี้นะคะที่เราได้มากางเกงยีนอะตัวละ169 บาทเท่านั้นคือแบบถูกถูกปกติกางเกงยีนอะบิงก็ใส่ราคาประมาณนี้แหละโอ้ยทรงดีอยู่นะเป็นทรงที่แบบเราใส่เลยแหละงานพวกนี้ก็จะไม่ตัดกระดุมมาให้เราต้องไปตัดกระดุมเองนะคะเอวอันนี้มันจะเอวอยู่ที่ประมาณ24ซึ่งคือกางเกงจีนอะอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ว่าชอบเป็นอะไรก็ไม่รู้คือมันชอบติดสะโพกไม่ก็แบบเอวใหญ่สะโพกเล็กอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็เป็นกางเกงยีนที่เป็นทรงสีแบบสียีนฟอกๆเนี่ยซึ่งถือว่า mix and match ได้กับค่อนข้างหลายลุคอันนี้ก็169 บาทเช่นกันคืออันนี้มันจะเป็นทรงแบบเหมือนแอบขาแบบกระบอกกระบอกอันเมื่อกี้มันจะขาแบบตรงๆใช่ปะอันนี้จะมีความแบบขาเข้ามานิดๆแล้วก็สะโพกหลวมๆหน่อยมันก็เย็บดีนะแบบตัดเย็บอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลยถ้าแนะนำ2รุ่นเนี่ยถ้าโหวตถ้าใครจะซื้อตามแนะนำให้ซื้อรุ่นนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าทรงแค่มองด้วยตาเปล่าก็รู้สึกแล้วว่าใส่ออกมาแล้วน่าจะสวยกว่าแล้วก็อันนี้จ้าโอ้ยชุดนอนสับปะรด138 บาท138 บาทโอ้ยน่ารักอ่ะผ้าดีด้วยอ่ะโอเคเลยอ่ะ138 บาทเท่านั้นอ่ะร้านต่อไปนะคะสำหรับร้านเนี้ย CC Shop CICI Shop ร้านนี้รู้สึกว่าจะดังมากใน Shopee เสื้อครอปจิ๋วๆอันนี้นะคะตัวแรกตัวนี้ได้มาในราคา120 บาท125 บาท เฮ้ยเป็นเสื้อสไตล์แบบตัวจิ๋ว crop top เอาไว้แบบเอวลอยอะไรอย่างงี้เนาะเป็นคนที่ถูกใจแล้วมันจะต้องมีสีเดียวไม่ได้ก็เลยจัดมาเลยขาวดำส่วนตัวรู้สึกว่าเสื้อแบบนี้สามารถใส่ได้ค่อนข้างบ่อยนะคะแบบแนวแบบว่า everyday look ก็สามารถใส่ได้ว่าไหนแบบสบายๆปกติถ้าไม่ได้ไปไหนหรือว่าไปแค่ห้างแถวบ้านอะไรแบบนี้บวกกับอันนี้มันจะเป็นแบบไหมพรมอะซึ่งมันก็โอเคนะความหน่งความหนาไม่มีคงไม่มีขาดกับราคา125แต่ข้อเสียเราเชื่อว่าอะไรรู้ปะพอใส่ไปเรื่อยๆเราซักแล้วตรงเนี้ยต้องขึ้นสนิมแน่นอนแต่ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะให้อภัยตัวต่อไป สาวหวานกันบ้าง อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมแบบนี้ เราจะชอบใส่แบบเสื้อสูททับข้างนอก หรือว่าจะใส่แบบกับกระโปรง หรือจะใส่เป็นแบบเดี่ยวๆข้างนอกก็ได้กับกางเกงยีนอะไรเงี้ยได้หมดเลย ซึ่งอันนี้ถูกมากแล้วถือว่าผ้าดีด้วยนะ อันนี้คือในราคาที่เราได้มาคือ 75 บาท ผ้าดีด้วยแบบไม่ไก่กาเลยแบบผ้าแบบโอเคเลยอะหนาเลยอะอันนี้บิงชอบมาก คือตัวเนี้ยบิงเคยซื้อมาแล้วแบบตัวรุ่นตัวเนี้ยที่เป็นสีเหลือง คือเคยซื้อมาจากร้านใน IG แต่ว่าสีอื่นมันหมดพอดีไงเราก็เลยไปหามาจากใน Shopee แล้วปรากฏว่ามันมีพอดีมันจะเป็นเซตแบบเสื้อใส่เดียวแบบนี้ แล้วก็เป็นเสื้อไหมพรมคลุมข้างนอกแบบนี้ ซึ่งเราชอบมากเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบใส่กับกางเกงยีนอะไรเงี้ยแล้วมันออกแนวน่ารักวันสบายๆชิลๆแบบไม่ได้ไปไหนมาก สีหนึ่งที่ซื้อมาจะเป็นสีบานเย็น น่ารักสุด มันก็จะมีความแบบทรงไม่ได้สวยเท่าแบบที่เราซื้อมาอย่างอันเนี้ยคือใหญ่มากเลยนะ สาวแบบไซส์มินิอะไรเงี้ยไม่สามารถใส่ได้ทุกคนดูดิ เซตนี้ก็จะอยู่แค่ที่ราคา 149 บาท ได้ 2 ตัวอ่ะกูให้เขาเหอะ ถูกก็ให้เขาเหอะ 149 บาท ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกระโปรงแบบสุดคุณหนูคุณนาย มันก็จะเป็นลุคแบบกระโปรงผิวๆอะไรอย่างเงี้ย สไตล์สาวเกาหลีมีความวินเทจหน่อยๆ ตัวเนี้ยได้มาก แล้วก็ใส่กับหมวกแบบหมวกแบบว่าที่เป็นสานๆหน่อย คือน่ารักมากๆนะ เผื่อใครมีทริปจะไปเที่ยวไหน แต่เหมือนกันคือเอวมันอาจจะด้วยความเป็น free size อะมันก็จะมีความแบบย้อยๆแปลกๆ แล้วเอวข้างหลังก็จะเป็นเอวยางนะคะ กระโปรงตัวนี้จะได้มาในราคา 135 บาท กำไรจากไหนวะเนี่ย มาที่ถุงต่อไป ร้านชื่อเสี่ยวเจียนเนาะเสี่ยวเจียน เสี่ยวเจียน v.th ก็มาจากจีนเช่นกันนะคะ ร้านนี้ก็รอนานเหมือนกัน เป็นร้านน่าจะร้านสุดท้ายที่มาถึงบ้านนะคะ ตัวแรกนะคะที่ได้มาเฮ้ยน่ารักงานโอเคเลยไม่แย่เลยหุยอันนี้ดีมากแนะนำเลยอ่ะทุกคนตัวเนี้ยคือถ้าแบบไปอยู่แบบฮงแดก็ซื้อนะตัวเนี้ยใส่เป็นเสื้อตัวนี้กับกางเกงยีนได้ไหมได้ หรือว่าถ้าอยาก mix อีกลุคนึงกลัวคนจำได้เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้แล้วใส่ blazer สีครีมทับได้ไหมได้จะใส่เป็นเสื้อตัวนี้กับกระโปรงแนวแบบสีครีมยาวๆอ่ะให้มันเป็นลุคแบบออกแนวแบบสาวติดๆสาววินเทจสาวบ้านไร่อ่ะก็ได้เช่นกัน มันก็จะมีความไม่เรียบร้อยในระดับหนึ่งเนาะอันนี้ต้องยอมรับแต่คือราคาแล้วก็แบบว่าถั่วๆกันไปเนาะตัวนี้นะคะได้มาในราคา 208 บาทเท่านั้นค่ะ เสื้อเฉิดฉายย่านฮงแด รับรองว่าได้เห็นใน IG แน่นอนตัวนี้ ตัวที่ 2 ที่ได้มาสำหรับใครที่ชอบแนวแบบสาวเก่าอ่ะต้องไปโดนร้านนี้ อันนี้เป็นแนวแบบเสื้อที่เขาฮิตๆกันอ่ะเขาเรียกว่าเสื้ออะไรอ่ะ อย่างวันไหนเราอยากได้ลุคชิลๆหน่อยอ่ะเราก็ใส่เป็นอันเนี้ยกับกางเกงขาสั้น หรือว่าใส่เป็นอันนี้อย่างเดียวเลยแบบกับกางเกงขายาวก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าบิงใส่แนวเนี้ยบิงจะชอบใส่ให้มันดูเป็นปล่อยๆไปเลย มันก็จะได้ลุคแบบสาวเกาหลีจูบุจุยบิมากนะคะ เออก็โอเคนะใส่วันชิลๆแต่ว่าตัวเนี้ยบางมากนะคะ บางมากๆคือเห็นแบบเห็นปะมาที่สีดำกันบ้างหุยอันนี้ก็น่าจะสุดปังนะเนี่ยแบบดูแพงมากเลยนะอันเนี้ยอ่ะแนะนำว่าถ้าใครอยากได้เสื้อในราคาถูกที่ใส่ได้บ่อยแล้วก็ดูแพงแนะนำว่าให้ซื้อเป็นพวกแบบสีขาวดำแบบเนี้ยติดไว้เลย พวกแนวแบบว่ารัดรูปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นทรงแบบกำมะหยี่แล้วก็รู้สึกว่าใส่ออกงานได้นะ ไม่มีใครรู้ว่าเราซื้อมาในราคา 186 บาท เราอาจจะใส่กับกระโปรงหนัง หรือว่าจะใส่เป็นแบบกางเกงดำแบบ all black ไปเลย แล้วคาดเป็นแบบว่าเข็มขัดแบบโซ่โซ่สีทองก็ย่อมได้ หรือจะใส่กับกางเกงสีขาวก็คือได้หมดนะคะ แล้วคอก็จะเป็นคอที่ช่วงนี้กำลังฮิตอยู่คอแบบคอสี่เหลี่ยมคอแหกๆหน่อย ต่อไปตัวสุดท้ายร้านนี้เป็นกระโปรงตริง ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงแนวแบบ mini skirt ที่ได้มาจะมีแบบว่ากระดุมเดซี่อยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักนะเฮ้ยเป็นกางเกงข้างในด้วยเป็นซับในแต่บางมากๆนะก็ถือว่าเป็นกระโปรงที่ถามว่าหนาไหมก็ไม่หนานะคะ บางจะใส่กับแบบพวกเสื้อเชิ้ตสีขาวเสื้อเชิ้ตสีชมพูสีพาสเทลอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลย ตัวนี้บิงซื้อมาในราคาอยู่ที่ 238 บาท ตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ถือว่าผ้าเพิ่มอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ ก็คืออินกับสีม่วงแหละ ตอนนี้ของสีม่วงมาเราก็เลยได้เป็นสีม่วงซะส่วนใหญ่นะคะ เอาเป็นลายสกอตบ้างละกันมาเริ่มที่ชิ้นแรก อันนี้ก็เป็นกระโปรงแนวทรงสอบแบบนี้นะคะ คนแบบซักเอว24อะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะต้องเก็บเอวนะคะ อันนี้คือน่าจะไซส์เล็กสุดของเขาน่าจะอยู่ที่เอวประมาณ 25-26 นะ ซื้อมาในราคาอยู่ที่ 185 บาท อาจจะใส่เป็นแบบกับสเวตเตอร์ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยบิงซื้อมาเพื่อที่จะมาใส่ด้วยกันแหละเฮ้ยอันนี้น่ารัก เราจะใส่แบบติดกระดุมก็ได้ หรือว่าจะใส่แบบปลดกระดุมแล้วใส่สายเดี่ยวเกาะอกข้างในอะไรเงี้ย เพิ่มความฝอใส่แบบสร้อยๆทองๆอะไรเงี้ยกรุบกริบแบบเป็นพวก accessory ต่างๆ ใส่กับกระโปรงสก๊อตกระโปรงยีนกางเกงยีนถือว่าได้หมดเลย ถือว่าอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาแล้วใส่ค่อนข้างคุ้มนะคะ ใส่ได้หลายรอบมาก เสื้อตัวนี้ 194 บาท แต่บิงว่างานดีเลยนะ งานแบบไม่ไก่กาอันเนี้ย อันที่2อุ้ยน่ารักเลยอะแบลกูบอะเกาหลีกรุบๆเลยอันเนี้ยเฮ้ยบิงชอบมากเลยนะเดรสแบบนี้บิงรู้สึกว่าใส่แบบวันสบายๆตัวเดียวจบ คือใส่ตัวนี้ใส่กับรองเท้าแบบแนวสันๆกับหมวกอะไรเงี้ยไปทะเลก็ได้จะไปเที่ยวภูเขาแล้วก็เราชอบที่มันมีเอวผูกเอวอย่างเงี้ยมันก็ดีแบบสมมติใครเอวเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะผูกข้างหลังได้นะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา 289 บาทอ่ะอันนี้เป็นอะไรวะ อ๋อเป็นแนวเดรสเรียบๆคือตัวเนี้ย228 บาท มันเอาไว้ใส่กับเสื้อไอตัวคาร์ดิแกนที่มันเป็นตัวสีม่วงเมื่อกี้นี้มันก็จะเป็นเดรสธรรมดา ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าสมมติซื้อตัวนี้ตัวเดียวคงไม่ซื้อเพราะรู้สึกว่าแบบไม่น่าได้ใส่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติพอมันมา match กับอันเนี้ยมันก็น่าจะดูมีอะไรขึ้นมา แต่ผ้าเพิ่มอันนี้อาจจะไม่ได้ดีมากเท่ากับเดรสตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ก็ถือว่าใส่ด้วยกันแล้วก็เป็นเซตที่แบบมีความ cute กรุบๆอ่ะต่อไปตัวสุดท้ายจากร้านนี้อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นกระโปรงสีครีมที่ซื้อมาเพราะว่าช่วงเนี้ยขาดกระโปรงแนวนี้อยากได้กระโปรงแนวแบบครีมๆเพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ mix and match กับเสื้อผ้าแบบหลากหลายสไตล์นะคะ แล้วก็สีโทนเนี้ยมันก็ใส่ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็กำลังมาด้วยใครชอบแต่งตัวแนวแบบวินเทจชอบแนวแบบมินิมอลอ่ะแนะนำว่าให้ซื้อติดไว้จะใส่กับเสื้อยืดก็น่ารัก หรือว่าจะใส่กับพวกคาร์ดิแกนสีออกแนวแบบน้ำตาลน้ำตาลคุมอะไรเงี้ยเป็นแบบ oversize เป็น blazer อะไรแบบนี้คือได้หมดเลย ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 169 บาทเท่านั้น ร้านนี้เป็นร้านชื่อว่าคอนโบ combo 2019.th ตัวแรกที่เราซื้อมาแนวแบบแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยแนวแบบว่างานอีเวนท์ที่แบบว่าเน้นความแบบปลุกความซู่ซ่าในตัวคุณอะไรเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากอาจจะใส่เป็นแบบ crop top ที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตเป็นแบบบราสีดำข้างในเพิ่มความแซ่บแล้วก็อาจจะคลุมด้วย blazer สีดำก็ย่อมได้นะคะตัวนี้ก็มีความแบบน่ารักเนาะซึ่งตัวเนี้ยราคาคือบอกพูดไปแล้วตกใจเล่นนะอะตัวนี้ซื้อมาในราคา 87 บาทเท่านั้น จะเป็นลายแบบว่าคุณพระจันทร์คุณดาวอะไรเงี้ยคือสาวแซบต้องโดนนะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็ค่อนข้างใส่ได้นะกับโอกาสที่แบบว่าเราอยากลุกขึ้นมาแต่งแนวแซบๆตัวนี้ตอบโจทย์อ่ะเป็นแนวแบบใส่ฝอจัดประหลัดบอกอะฝอปะ เป็นแนวแบบคล้องคอแบบนี้แล้วก็มีความแบบวันไหนอยากได้ลุคแบบแซบๆก็ใส่กับอันนี้กับกางเกงยีนแบบว่ารัดๆก็ได้จะแนวไหนก็ได้นะคะคือถ้าใครอยากได้แนวฝอๆแบบมีความแซบๆในตัวคุณแบบว่าเสื้อหมงเสื้อหมาตัวนี้ตอบโจทย์มากแล้วคือตัวเนี้ยราคาก็คือจะอยู่ที่65 บาทเท่านั้น ตัวต่อไปที่ได้มาจากร้านนี้ อันนี้เป็นแนวแบบเสื้อยอดฮิตช่วงนี้คือเป็นเสื้อที่แบบแนวจัดจ้านในย่านนี้ราคา110 บาทนะคะมันจะเป็นแบบ crop top แบบเนี้ยเอาไว้ใส่กับ blazer แหละเสียมากเลยก็ใส่เดี่ยวๆไปเลยกับกางเกงยีนอันนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้ซื้อมาเพราะชอบโอ้ยเล็กไปอันเนี้ยใครใส่ อันนี้ไม่น่าได้แล้ว60 บาทหูไม่มีความไม่ตรงปกอะคือในปกมันเป็นผ้าเนี้ยคนละผ้าเลยอะ มึงคนละผ้าเลยอะคนละแบบคนละรูปแบบเลยอะ มันเล็กไปอะแค่ไหล่มันก็แบบไม่ได้แล้วอะ <laughs> คือไหน
ไม่เอา
คือเสื้อตัวนี้ไม่ใช่ free size นะคือถ้าใครบอก free size กูโกรธนะตัวเนี้ย <laughs> และนี่นะคะคือห่อสุดท้ายของเราได้มาทั้งหมด5ตัวอีกเช่นเคยนะคะร้านนี้มีนามว่าร้าน loveflower.th นะคะมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะตัวนี้สไตล์เราอีกเช่นเคยเป็นแนวแบบลูกไม้โอ้ยน่ารักนะตัวเนี้ยเป็นแนวแบบลูกไม้ใส่เกาเลยเอาไว้ใส่บิ๊กชอบมากเป็นเสื้อที่แบบมีที่บ้านเยอะที่สุดนะคะพวกเสื้อลูกไม้สีขาวเพราะว่าซื้อไว้ตลอดรู้สึกว่าใส่ได้ไงเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรรัดๆมากๆเป็นแบบลายปักให้ดูลายชัดๆใกล้ๆซึ่งอันเนี้ยราคาจะอยู่ที่228 บาท เฮ้ยอะ แต่อย่าลืมไปตัดตรงนี้ออกด้วยนะจ๊ะต้องตัดนะอ่ะตัวต่อไปโอ๊ยมันไม่ตรงปกอ่ะ ไม่จริงคือความพีคคือในร้านอะเป็นน้ำตาลอบอุ่นน้ำตาล autumn อะมึงแต่น้ำตาลจริงๆอะน้ำตาลจีวร นี่ซื้อมากับกระโปรงตัวนี้กระโปรงแบบ mini skirt สีครีมอะซึ่งทุกคนเข้าใจป่ะถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาล autumn ที่เราบอกอะมันจะแบบเข้ากันมากๆนะคะอ่ะในส่วนของกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงเหมือนกันเช่นเคยไม่มีการตัดตรงนี้มานะคะจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นซิปโอเคซิปผ่านเฮ้ยกระโปรงน่ารักอยู่นะตัวเนี้ยให้อภัยกระโปรงโอเคงานดีเลยกระโปรงอันนี้บิงได้มาในราคา155 บาทถูกมากแล้วก็อันนี้ที่เราซื้อมาจากร้านนี้เป็น basic item เอาไว้ใส่แบบช่วงนี้ไปทะเลบ่อยเงี้ยบิงหาเสื้อเชิ้ตแนวแบบที่เป็น see-through อยู่เอาไว้ใส่คลุมชุดว่ายน้ำค่ะมันจะเป็นแนวแบบผ้า see-through แบบนี้เลยเสื้อเชิ้ตจะอยู่ที่ราคา139 บาทค่ะ อ่ะ มาถึงตัวสุดท้ายเฮ้ยอันนี้น่ารัก แต่ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวนี้ได้มา 221 บาท เป็นแบบเขาเขียนในแคปชั่นว่าการถักเสื้อยืดแขนสั้นน่ารัก การถักคืออะไรวะ เฮ้ยอย่างอันนี้เราก็เอาไป match กับกระโปรงอันนี้ได้เลยอะทุกคน เห็นปะ เนี่ย น่ารักมากอะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราช้อปปิ้งมาจาก Shopee ค่ะ ด้วยงบประมาณทั้งหมดคิดเป็นเงิน ตริง เดี๋ยวเราจะไป try on look ให้ดูนะคะ ว่าบิงจะเอาเสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยมา mix and match แล้วออกมาเป็นลุคไหนอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า และนี่นะคะก็คือคลิป UNBOX EP 4 ของเรานะคะ คลิปนี้คือแบบ budget น่ารักมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่บิงเลือกมาเสื้อผ้ามันก็จะเป็นแนวที่เราค่อนข้างใส่ได้บ่อยนะ อย่างบางตัวแบบใส่ได้หลายครั้งเลย อย่างเสื้อผ้าบิงก็จะเลือกมาเป็นสีแบบโทน plain ๆอย่างเงี้ย บางร้านก็ถือว่างานดีเกินราคา 200 นะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยอยากตามตัวไหนตาม แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป UNBOX EP นี้ของเรานะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็สำหรับคลิป UNBOX EP หน้านะคะ เป็น UNBOX อันยิ่งใหญ่ของเรานะคะ UNBOX แรกกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ กับคลิป UNBOX 30 ร้านค้าใน IG ที่เราคัดมาแล้ว ใครอยากดูก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในนี้ หรือว่ากดไลค์คลิปนี้ไว้นะคะ รับรองว่าคลิปหน้ามาไว้แน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย